เกิดขึ้นที่ปทุมธานีปรากฏว่าโรงงานบรรจุแก๊สไนโตรเจนส่งตามโรงพยาบาลระเบิดครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจากคลอง5ไปถึงคลอง4เลยครับ
ตายแล้วอุ้ย โอ้ย โอ้ยน่ากลัวมาก โรงงานแก๊สคลอง5สุราษฎร์ค่ะ ตายแล้ว
เนี่ยฮะคุณผู้ชม
อืม
ชาวบ้านต่างหนีตายกันเลยนะ
ค่ะ
กลัวว่าจะได้ผลกระทบ จุดเกิดเหตุอยู่คลอง5เสียงดังระเบิดหวั่นไหวไปถึงคลอง4 เลยฮะ
อื้อฮือ
แล้วมีควันไฟพวยพุ่งขึ้นมาเต็มท้องฟ้าเห็นได้ระยะไกลเลย จุดนี้อยู่ใกล้กับวัดปัญจะครับแต่ว่าชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเนี่ยต่างพากันหวาดผวาเลยต่างเก็บข้าวเก็บของวิ่งหนีล่าสุดกู้ภัยในพื้นที่ปทุมธานีเร่งเข้าควบคุมไฟแล้วนะครับพร้อมตั้งกองหน่วยการทีมงานพยาบาลในใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุเพราะว่ากลัวจะมีสารเคมีรั่วไหลเกรงว่าประชาชนได้รับผลกระทบครับไฟก็ลุกไหม้อาคารโรงงานบรรจุแก๊สอย่างรวดเร็วเพราะจุดนี้ลมพัดแรงลามไหม้อาคารสำนักงานที่อยู่ติดกันได้รับความเสียหายทั้งหมดครับเจ้าหน้าที่ระดมรถดับไฟเนี่ย10 คันใช้เวลา2 ชั่วโมงก่อนจะควบคุมเอาไว้ได้ทีนี้ทีมข่าวไปสอบถามปลัดอำเภอลำลูกกาบอกว่าโรงงานที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นโรงงานบรรจุแก๊สไฮโดรเจนส่งตามโรงพยาบาลแล้วโรงงานนี้เนี่ยไม่ได้บรรจุแก๊สครับแต่เป็นที่พักแก๊สตอนนี้ระหว่างการตรวจสอบนะเพราะมีคนงานอยู่ในโรงงานประมาณ30 คนครับ
ไฟเริ่มจากจุดไหนครับ ไฟไหม้
เบื้องต้นได้ข่าวว่า จากถังข้างหน้าถังแก๊สด้านหน้า
ด้านหน้า
นะคะ มันจะมีถังใหญ่อยู่ด้านหน้าถังนึง
ครับ
ที่ระเบิดแล้วกระเด็นออกไปบริเวณข้าง
พอ
เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าข้างในมีทั้งหมดกี่ถังนะคะ แล้วก็มีคนงานอยู่ประมาณทำงานอยู่ประมาณ30 คนพอดีช่วงเป็นช่วงเวลาพักเที่ยง
ครับ
นะคะ ก็มีแค่บาดเจ็บที่มือเล็กน้อย1 คนนะคะ ถูกสะเก็ดระเบิด
เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุนะว่าเกิดระเบิดขึ้นได้อย่างไร
อืม
แต่ต้นเพลิงเนี่ยครับมาจากจุดบริเวณด้านหน้าโรงงานซึ่งมีถังแก๊สขนาดใหญ่ตั้งอยู่แล้วปรากฏว่าจุดนั้นเนี่ยมีถังแก๊สกระเด็นออกมานอกรั้วของโรงงานแบบนี้ฮะ ชาวบ้านชาวช่องอยู่ในพื้นที่เขากลัวว่ามันกระเด็นออกมาแบบนี้แล้วมันจะระเบิดไหมอ่ะ
ใช่
เนี่ยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม โอ้ยังไงถังพวกนี้ต้องเคลียร์ก่อนเลยแหละเนาะ
ใช่ฮะ
เออ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้